มาแล้วค่ะ รายละเอียดทั้งหมดสำหรับการสมัครกรีนการ์ดล็อตโต้ ดูจบสมัครเองได้เลยง่ายมาก พร้อมแล้วมาฟังกันเลยค่ะ โดย DV สองพันยี่สิบห้ากรีนการ์ดล็อตเตอรี่นะคะ จะเปิดรับสมัครในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ค่ะ ตอนสมัครไม่ใช้เลขพาสปอร์ตในการสมัครนะคะ ดังนั้นใครที่ยังไม่มีพาสปอร์ตก็สามารถสมัครได้แน่นอนค่ะ เราจะใช้พาสปอร์ตในตอนที่ได้รับเลือก DV สองพันยี่สิบห้า แล้วเท่านั้นค่ะ ดังนั้นเราสามารถทำพาสปอร์ตในภายหลังได้ ใครที่มีพาสปอร์ตอยู่แล้วนะคะ เวลาสมัครแนะนำว่าควรสะกดชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษให้ตรงกับพาสปอร์ตค่ะ ส่วนคนที่ไม่มีพาสปอร์ต เวลาสมัครควรสะกดชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษให้ตรงกับบัตรประชาชนหรือใบเกิดนะคะ และสมัครได้ที่ ดี วี โปรแกรม ดอท สเตท ดอท กอฟ ที่เดียวเท่านั้นค่ะ ย้ำนะคะ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ส่วนคุณสมบัติของผู้ที่สมัครกรีนการ์ดล็อตโต้มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เกิดในประเทศที่มีสิทธิ์เข้าร่วม ดี วี ซึ่งประเทศไทยได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมการสมัครค่ะ สอง ไม่มีเพดานอายุ ขอเพียงแค่คุณมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ก็สามารถสมัครได้ค่ะ สาม วุฒิการศึกษา จบมัธยม หก หลักสูตร สิบสอง ปีเต็ม จบ ปวช หรือ ปวส จบปริญญาตรี โทเอก หรือนักศึกษาที่กำลังเรียนปริญญาตรี คุณสามารถสมัครได้ค่ะ ส่วนใครที่จบต่ำกว่ามัธยม หก หรือจบวุฒิกศน.อย่างเดียว โดยไม่ได้เรียนต่อ ถือว่าคุณสมบัติไม่ผ่านนะคะ ไม่สามารถใช้วุฒิการศึกษาสมัครได้ค่ะ ซึ่งในกรณีที่วุฒิการศึกษาไม่ผ่านเกณฑ์นั้น ผู้สมัครสามารถใช้ประสบการณ์การทำงานอย่างน้อย สอง ปีภายใน ห้า ปีที่ผ่านมาสมัครแทนได้ค่ะ แต่ผู้สมัครต้องมีประสบการณ์การทำงานตรงตามเกณฑ์ที่กระทรวงแรงงานสหรัฐกำหนดนะคะ โดยสามารถเช็คคุณสมบัติอาชีพได้ที่ O*Net Online ตามลิงก์นี้ค่ะ และบุคคลดังต่อไปนี้เราต้องใส่ชื่อพวกเขาเป็นผู้ติดตามด้วยค่ะ หนึ่ง คู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสกับเรา แม้ว่าจะแยกกันอยู่นะคะ แต่หากยังไม่ได้หย่ากันก็ต้องใส่ชื่อเขาด้วยค่ะ สอง บุตรที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี และยังไม่ได้แต่งงาน ไม่ว่าจะเป็นลูกที่อยู่กับเรา หรือลูกที่ไม่ได้อยู่กับเรา ลูกเลี้ยง หรือลูกติดสามีที่จดทะเบียนสมรสกับเรา รวมถึงลูกบุญธรรมตามกฎหมาย เราจำเป็นต้องใส่ชื่อพวกเขาลงไปด้วยค่ะ แม้ว่าคู่สมรสและบุตรจะไม่ต้องการย้ายไปอเมริกากับเราก็ตาม คุณก็จำเป็นต้องใส่ชื่อเขาตามกฎนะคะ ซึ่งผู้ติดตามไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษาหรือประสบการณ์การทำงานค่ะ แต่ผู้สมัครหลักต้องมีวุฒิการศึกษาหรือประสบการณ์การทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ตรงตามเกณฑ์ที่กำหนดตามที่ได้กล่าวไปแล้วค่ะ โดยผู้สมัครหนึ่งคนมีสิทธิสมัครได้หนึ่งครั้งต่อปีค่ะ สามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันสามารถแยกกันสมัครได้นะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้รับเลือก และอย่าลืมใส่ชื่อคู่สมรสเราเป็นผู้ติดตามลงไปในใบสมัครด้วยค่ะ ส่วนใครที่เป็นแฟนกันแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรส คุณไม่สามารถใส่ชื่อแฟนเป็นผู้ติดตามได้ค่ะ ดังนั้นให้แยกกันสมัครนะคะ และในกรณีนี้หากคุณเป็นผู้โชคดีได้รับเลือกกรีนการ์ดล็อตโต้ คุณสามารถจดทะเบียนสมรสในภายหลัง และเพิ่มชื่อคู่สมรสของคุณลงไปในแบบฟอร์ม ดี เอส สองหกศูนย์ ได้ค่ะ หากเช็คคุณสมบัติของผู้สมัครหลักผ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเตรียมตัวสมัครกันได้เลย โดยเอกสารที่ใช้ในการสมัครกรีนการ์ดล็อตโต้มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ นั่นคือไฟล์รูปถ่ายวีซ่า สองคูณสอง นิ้วที่ถ่ายไว้ไม่เกิน หก เดือนของผู้สมัครหลัก คู่สมรสที่จดทะเบียน และบุตรทุกคนที่มีอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี และยังไม่ได้แต่งงาน ไม่ว่าเขาจะไปอเมริกากับเราด้วยหรือไม่ก็ตาม โดยรายละเอียดรูปถ่ายมีดังนี้ค่ะ รูปสีขนาด สองคูณสอง นิ้ว ถ่ายไว้ไม่เกิน หก เดือน หนึ่ง รูป ไฟล์ภาพ JPEG นะคะ ขนาดไฟล์ไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ เค บี ค่ะ ขนาดรูป หกร้อยคูณหกร้อย พิกเซล หน้าตรง ฉากหลังสีขาวไม่มีเงา ไม่ใส่แว่นตา ไม่ใส่เลนส์สีบิ๊กอาย ไม่ใส่บลูทูธ ยกเว้นหูฟังที่แพทย์สั่งค่ะ ไม่สวมหมวก ยกเว้นผ้าคลุมฮิญาบ ทรงผมเปิดหน้าผากเห็นคิ้วนะคะ ใส่เสื้อผ้าปกติได้เลย ไม่ต้องใส่สูทก็ได้ และห้ามใส่ชุดยูนิฟอร์มต่างๆด้วยค่ะ รูปลูกเด็กเล็ก เบบีต้องลืมตาด้วยนะคะ และห้ามรีทัชหรือตัดต่อรูปด้วยค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลการสมัครเสร็จเรียบร้อย หลังกด Submit แล้วเราจะได้หน้า Success ให้เราแคปรูปไว้ก่อน และ Print หรือจดหมายเลขยืนยัน Confirmation Number เก็บไว้ เพื่อรอเช็คผลปีหน้าค่ะ การคัดเลือกผู้โชคดีจะใช้ระบบคอมพิวเตอร์ สุ่มผู้สมัครจากทั่วโลก เรียกว่าดวงล้วนๆเลยจ้า ส่วนใครจะเป็นผู้ได้รับเลือก รอรุ้นผลปีหน้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เวลาไทยประมาณ ห้าทุ่มค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้ทราบกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย